สวัสดีครับ เดี๋ยวใน part นี้นะครับ เราก็จะมา Design Website Sale Page ในส่วนของ Cart Section กันต่อ ก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือคราวที่แล้วเนี่ยเราดีไซน์ในส่วนของ Product Section เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดีไซน์ในส่วนของ Cart Section กันต่อ ซึ่ง Cart Section เนี่ยนะครับ ก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยเลือกว่าจะซื้อสินค้าอะไรจากเรานะครับ ก็คือก็จะมีการปรับจำนวนนะครับ เพิ่มถ้าเกิดว่าลบน้อยไปกว่า หนึ่ง เนี่ยงั้นก็จะเป็นการเอาสินค้าออกไปจากตะกร้านะครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอ่านี้ก็คือต้องเขียน JavaScript นะครับตัวนี้ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ coding นะครับ แต่ว่าในแง่มุมของการดีไซน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะดีไซน์ในลักษณะที่เป็นรูปภาพออกมานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ cart เนี่ยก็คือผมมีการปรับตัว Layout บางอย่าง Layout ที่เป็นตัว wireframe เนี่ยเป็นต้นแบบเนี่ยมันจะดูธรรมดาไป ก็เลยเลือกที่จะลองมาเปลี่ยนเป็นเหมือนลักษณะแบบกรอบสีขาวๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างเป็น section ใหม่ที่แยกส่วนกันดีกว่านะครับ ก็คือวาดสี่เหลี่ยมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ fill สีแตะไปที่สีชมพูด้านบนอ่าตอนนี้ยังไม่ต้องไล่สีก็ได้ เอาเป็น solid แบบนี้ไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็ดูว่า rectangle เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ พยายามเอาไว้ข้างล่างไว้ก่อน เพราะว่าเราจะทำเป็น background ก็ต้องไว้ข้างล่างนะ ทีนี้ตัว cart นะครับ จากแบบเนี่ยผมมีการลบคำว่า cart ทิ้งออกไปอ่าแล้วก็ตัว rectangle ที่เราสร้างมาใหม่เนี่ย เราก็อาจจะพูดว่า bg cart อย่างนี้ก็ได้ จากนั้นเนี่ยก็อาจจะล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราลองวาดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เป็นกรอบขาวๆ ก็ลองมาดูว่า grid เปิดไม้บรรทัดดูนะครับ กด Shift R เราก็จะพอเห็นว่าเออเราจะวาดสีขาวอยู่ที่ประมาณช่วงไหนนะ ก็วาดขึ้นมานะครับ กดสี่เหลี่ยมด้านบนแล้วก็ดึงไปเลยฟืบมาอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าผมจะพยายามให้ซ้ายกับขวาเนี่ยอยู่ภายในเส้นสีแดงนะ ทีนี้เราก็ใส่สีเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสีขาว สีขาวแบบขาว ขาวสว่างสุดนะครับ แล้วก็ใส่ความโค้งมนสักลองสักห้าสิบอ่าห้าสิบเยอะไป ลองสัก ยี่สิบห้าอ่าประมาณ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะขยับนิดนึง เอาไว้ประมาณแถวๆนี้ หรือว่าเราอาจจะลองดูว่าตัว background ของ cart section เนี่ยสูงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไม้บรรทัดนะครับมาช่วย ตีเส้นไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งแปลว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีขาวไว้แถวๆนี้นะครับ อ่า ก็สามารถที่จะดึงลงอย่างนี้ได้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ พวก ช่องรูปภาพต่างๆเนี่ย เดี๋ยวลอง อ่า เราต้องเทียบจาก wireframe คราวที่แล้วว่าเราดีไซน์มาไว้เนี่ย ตำแหน่งมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวหยิบกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ มาไว้ด้านบน กดชิปแล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลองคลิกวัตถุทั้งหมดเนาะ ก็กรุ๊ปไว้ก็ได้ กรุ๊ปเพื่อให้เราจะได้จับจับง่ายๆหน่อยนะครับ cart นะครับ อ่าโอเค ผมจะให้ตัวนี้ไปอยู่ล่าง cart เนาะ ฟึบ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะครับ ขึ้นมาที่บริเวณเส้นแดง อ่า ก็จะได้ลักษณะนี้แหละ ทีนี้ตัว cart เนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยๆจัดเนาะ ก็คือขยิบ ขยับขึ้นมานะครับ โอเค ตัวดีไซน์ใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ย ผมจะให้เป็นเส้นสีขาวจางๆ ก็คือเดี๋ยวเส้นบนเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เส้นบนนี่ก็คือลายตัวนี้ อ่า เราก็ลบออกไปปึ๊บนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวให้ตัวหนังสือมันอยู่ประมาณแถวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อทั้งหมดเนี่ย พวกรายรายการราคาพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากดตรงด้านบนให้มันอยู่ตรงกันเนาะ แล้วก็ขยับลงมานิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวเส้นที่เป็นด้านด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวดันขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวปรับสีก็คือตรง stroke เนี่ย ก็เลือกเป็นสีเทาๆนะครับ ในกรณีนี้เลือกเป็น อี ห้า นะ โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเอารูปภาพนะครับ ในกรณีนี้ก็คือรูปจากด้านบนนี่แหละ ก็คือเราก็จะ Copy มาอันไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเป็นรูปรูปแรกนี้แล้วกันนะ Copy มาที่แถวนี้ แต่ต้องดู layer ด้วย ต้องดู layer ก็คือเอาออกมา ออกมาอยู่นอกนอก product section แล้วก็ให้เอาตัววัตถุใหม่ที่เราเลือกมาเนี่ย มาลงในบริเวณแถวนี้ อ่ะ แล้วก็ย่อขนาดให้เล็กพอกับตัวกล่องที่เราเตรียมมาไว้สักประมาณนี้ก็ได้ ฉะนั้น อ่า ฉะนั้นกล่องที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวลบออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพอดูเปรียบเทียบจากคราวที่แล้วเนี่ย เออ ก็ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ผมจะให้มันเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้างก็แล้วกันนะครับ ก็ล็อกตรงนี้ไว้ ก็เขียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นกรอบนะครับ อ่า ตัวนี้มันมีรักษาตัวสเกลของรูปภาพไว้ให้เรา แล้วก็เอาเป็น ร้อยห้าสิบ ถ้วนเลยก็ได้ อ่ะ นี่อย่างนี้ก็ได้ border เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ สมมุติว่าเราใส่ ยี่สิบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสัก สิบ อืม อันนี้ก็แล้วแต่ อ่ะ ในกรณีนี้สมมุติว่า สิบ แล้วกัน แล้วก็ตัว detail นะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความธรรมดา อันนี้ผมจะใช้เป็นคำเดียวกันกับรอบที่แล้วก็คือสายแลน cat หก นะครับ สิบห้า เมตร สีน้ำเงิน อ่ะ จะประมาณนี้ ก็ซูมเข้าไปนะครับ แล้วตัวขนาดเนี่ย เดี๋ยวจะให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อย ก็จะขยายตัวนี้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวก็ให้ตัวนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ เอ่อ สามสิบสอง อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค ทีนี้พวก อ่า ราคาต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้มันเป็น ยี่สิบสี่ เท่ากันนะครับ ยี่สิบสี่ อ่า จำนวนก็ ยี่สิบสี่ อ่ะ จับสองอันแล้วก็เลือกเป็น ยี่สิบสี่ โอเค แล้วก็ แล้วก็หยิบสามอัน แล้วก็ค่อยมากดตรงนี้ให้มันตรงกัน โอเค ก็วางแถวๆตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เราสามารถที่จะวางแบบนี้ก็ได้นะ นี่ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมองว่าแบบไหนสวยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งนิดๆหน่อยๆ อย่างเช่น พวกสีเนี่ย เราอยากจะให้มันมีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็ใช้เป็นสีที่ไม่ใช่ดำสนิทนะครับ ก็ สามสามสาม ไป อย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ สามสามสาม ประมาณนี้ก็ได้นะครับ จริงๆมันก็แล้วแต่นะครับ จะใช้สีดำสนิทหรือว่าจะมีลูกเล่นเพิ่มก็แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการจัด จัดให้คอลัมน์ต่างๆมันดูตรงกันเนาะ อ่า ได้แล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ดันขึ้น ฟืบ นิดหนึ่ง อ่า แล้วก็ใส่เงานะครับ ใส่เงาก็คือคลิกที่วัตถุแล้วก็มากดที่ Effect อ่า เรียบร้อย อืม ซูมออกมาดูนะครับ ในคราวที่แล้วเนี่ยผมมีรูปถังขยะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า User ต้องการที่จะเอาออกเนี่ยก็คือกดถังขยะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นลักษณะแบบที่ใช้จริงดีกว่า ก็คือเพิ่มจำนวนนะครับ บวกลบเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าลบจนเหลือศูนย์เนี่ย ก็ถึงจะไม่มีสินค้าในรถเข็นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะมาดีไซน์ส่วนนี้กันนิดหน่อย ก็คืออาจจะเริ่มจากการวาดสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ fill เนี่ยเราไม่ต้อง fill นะครับ ก็คือลบออกไปได้ แต่ว่าเพิ่ม stroke ก็คือเป็นประมาณนี้ แล้วก็ให้เส้นเนี่ยมันสีอ่อนนะครับ ประมาณ อี ห้า อย่างนี้นะ แล้วก็จัดให้มันอยู่กลางๆของตัวเลขนะครับ เสร็จแล้วก็ Copy มันมาสองด้านสองข้างนะครับ แล้วก็ดึงจากเลขหนึ่งออกมานะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบ ตัวนี้ก็จะเขียนเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ซูมแล้วก็ตกแต่งดีๆ ประมา มาณนี้ อ่ะโอเค อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันมีความ advance มากขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้มันกรอบแบบสี่เหลี่ยมรอบด้านเนาะ เราอาจจะอยากให้มัน อ่าด้านด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยถูกหายออกไปนะครับ อย่างเช่นด้านขวาสุดเนี่ยผมอยากจะให้มันหายไป ผมก็จะมาทำประมาณนี้ก่อนก็คือกด left ไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ custom แล้วก็ค่อยมาเขียนด้านบนว่าหนึ่งนะครับ เขียนด้านล่างว่าหนึ่งอ่าโอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้ เราสามารถที่จะเว้นระยะไว้นิดนึงก็ได้นะครับ หรืออยากจะให้มันดันเข้าไปอีกอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็คือเราไม่ได้วาดรูปกรอบครบทุกฝั่งนะครับทีนี้ผมลองเอานี้ออกมาแล้วก็ rotate มันนะครับ เป็นอีกด้านหนึ่งอ่ะก็จะได้ลักษณะนี้มา แล้วก็จัดอีกนิดนึงให้เครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางนะครับ อืม อ่ะโอเค อันนี้ก็คือตัวจำนวนเสร็จแล้วเนาะ ก็ซูมออกมานะครับ อ่ะก็อาจจะเพิ่มตัวหนาที่ราคาทั้งสองอันนี้ก็ได้ อ่าโอเค อืมไหนๆก็หนาแล้ว ตัวบนหนามั่ง อ่ะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> นะ อันนี้ก็คือตกแต่งไปแล้วแต่เรานะครับ ตามจินตนาการ ต่อไปก็ ก็ถือว่าอันนี้เสร็จแล้ว cart section นะ ต่อไปนะครับก็อีกสัก section หนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องของการจัดส่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแบบฟอร์มเนาะ ในดีไซน์เนี่ยผมจะให้มันเป็นคำว่าจัดส่งทางไปรษณีย์ แต่เดี๋ยวจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันเล็กลงเนาะกด Ctrl B ไป Ctrl B ก็คือทำให้มันบางๆไว้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าจะปรับมันยังไงได้บ้างอ่านี่ปรับประมาณนี้ แล้วก็ตัวตัว rectangle ที่มีไว้อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ fade มันได้แล้วนะครับ ก็คืออย่างข้างบนเนี่ยมันเป็นสีชมพู ผมก็มากดที่ fill นะครับ ทีนี้ก็มาที่ linear และด้านบนเนี่ยเราก็แตะสีชมพูไว้ก่อนนะ ส่วนด้านปลายเนี่ยก็ โอป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตะเป็นสีสีเทาหรือสีขาวไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าถ้าตอนนี้ก็สีขาวอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ไปก่อน ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการ fade ที่เราจะเริ่มมาแบ่ง section บริเวณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม fade ที่ section ด้านบนมากกว่า เพราะฉะนั้นสีจริงๆที่เราจะใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นสีนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เรามาปรับที่ตัว card background ดีกว่า ก็คือมาดูที่ layer นะครับ ตัวนี้นะครับ บี จี card เนี่ยเราก็ fill แล้วก็ linear นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ดึงดึง โอป้า เต็มแล้วก็แตะสีไปไปหาตรงนี้ก็ได้ โอเค ถ้าเราอยากจะให้การ fade มัน ใกล้กันหน่อยก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าเบื้องต้นผมเอาประมาณประมาณค่า default ดีกว่า ก็คือประมาณนี้ โอเค ทีนี้เพื่อความละเอียดของงานเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะไม่ใช้สีขาวล้วนนะ เราจะมาเลือกใช้สีที่มันมีความเทาๆหน่อยก็คือสีเดียวกับสีที่อยู่ด้านบนนะครับ นั่นก็คือ เอฟ ห้า อ่า โอเค แล้วก็ด้านปลายเนี่ย ปรับเป็น เอฟ ห้า ไปก่อนแล้วกันนะ อย่างนี้ ให้เป็นสีเดียวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวปรับตัวสีขาวนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเดียวกัน อ่า ให้มันเฟดลง เฟดกลืนสีกัน มันก็จะได้ลักษณะนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็ปรับเอาได้ตาม ตามความต้องการว่าอยากจะให้มันห่างประมาณไหนนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมเอาห่างเยอะๆหน่อยละกัน มันจะได้แบบดูแบ่ง section ได้นะครับ ดูออกว่าง่ายๆ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ เรื่องของชื่อที่อยู่เบอร์โทรเนี่ย แล้วก็อีเมลเนี่ยนะครับ ก็ตัวทำจริงๆแล้วมีการแยกชื่อออกมานะ แต่ว่าในนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ก็คือมี มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็ชำระเงินนะครับ ก็จะเป็นการแยกฟอร์ม ก็คือผมก็จะดึงตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงสามอัน แล้วเราก็ดึงไปพร้อมกันนะครับ ให้มันเป็นรูปร่างประมาณนี้ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะรู้ว่าจริงๆมันควรจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องเปิดตัวกริดมาช่วยเรานะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเรากะระยะได้เนี่ย มันก็จะค่อนข้างพอดีกันนะครับ อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเออมันยาวไปเราเอาเข้าเข้ามาอีกก็ได้ แล้วก็ส่วนนี้เราก็ต้องเข้าตามนะครับ อย่างนี้ก็ได้ อ่า โอเค ชื่อผู้รับก็เอาไว้ตรงกลางๆ ที่อยู่อาจจะไว้ข้างบนหรือตรงกลางก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมเอาไว้ด้านบนละกัน แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ลด ลดลงมาประมาณนี้ จริงๆ ถ้าเกิดเรามีเวลามากเนี่ย เราก็ปรับเก็บรายละเอียดได้ไม่ต้องรีบนะ อืม โอเค แล้วก็ชำระเงินแบบมีโอนเงินกับเก็บปลายทางนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องมองว่าเราจะแบ่งคอลัมน์ยังไงดี โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ หรืออยากจะให้มันตรงกับตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าตรงกับตรงนี้แล้วเนี่ย อืม ก็ควรจะขยับ ขยับเข้าไปอีกเนาะ อืม มันน่าจะอย่างนี้มากกว่า อ่ะ ผมว่าเอาประมาณนี้ละกันนะครับ เออ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนทำดีไซน์เนี่ย ถ้าไม่ได้ Active อยู่เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าอันไหนมันเป็นสีน้ำเงินก็คือมันเลือกอันนั้นอยู่ แล้วก็ผมเตรียมแบบผ่านบัตรเครดิตไว้ ซึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะทำเราก็เพิ่ม เพิ่มมันออกมานะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเราอยากจะเก็บรายละเอียด อันนี้คือเพิ่มให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แก้เป็นคำว่าบัตรเครดิต แล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาว กดตรง fill ฟึบ ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะ ก็อารมณ์นี้ก็ได้ครับนี่ แล้วก็ในส่วนของคำสั่งซื้อเนี่ย เดี๋ยวเราหยิบตัวอันเก่ามาใช้เลยนะครับ ก็คือก๊อปมันลงมาอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วซูม ซูมเข้าไป อ่ะ ซูมเข้าไปนะครับ เราก็ดูว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ product section เดี๋ยวเรากด Ctrl X แล้วก็เราสามารถที่จะ place to replace ได้ก็คือมันมี มันมี button อยู่อย่างเงี้ย เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ place to replace มันก็จะคือการวางแบบแทนที่กันไปเลยนะ ทีนี้ก็ปรับเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวปุ่มเนี่ย ถ้าเกิดเรามองว่าเออมันยังใหญ่ไปนะ ก็เดี๋ยวย่อย่อลงนะครับ คลิกเข้าไป ให้มันสั้นลงนิดนึง อ่า อย่างนี้ แล้วก็ค่อยเขียนตรงนี้ว่า ยืน ยืนยันคำสั่งซื้อ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ยืดตรงนี้ออกไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมือนกันก็คือเราไปเอารูปมาจาก Google Google Map มานะครับ แล้วก็ตัว text ตรงนี้ ผมขออนุญาตลาก ลากมาเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลองดูจัดความสวยงามนะครับ จริงๆมันควรจะเป็นสองบรรทัด อย่างเงี้ยมันอาจจะใหญ่ไป ก็น่าจะ สิบหก สิบ สิบสี่ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ สิบสี่ อืม แล้วก็ตั้ง center ไว้ แล้วก็ตัว Social Link เนี่ย อ่ะ ตัวนี้มันเลื่อน อ่ะ โอเค มันเลื่อนนิดหน่อย อ่ะ อย่างนี้ เอา Social Link นะครับ Copy Control C แล้วก็มาดูบริเวณนี้ เนี่ย เราก็ใช้นี่ก็ได้ เนี่ย คลิกขวา Place to Replace ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยลบอันนี้ทิ้งไป โอเค นี่ก็จัดนะครับ จัดให้มันดูใช้ได้หน่อย ก็คือเอาให้มันอยู่ตรงกันกับด้านบนก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้มันเลื่อน โอเค ตอนนี้เราเจอปัญหาก็คือมันเลื่อนทั้งเฟรมเลย เดี๋ยวขยับก่อน ชึบ อืม Product section ล็อกไว้นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ตรงกันหรือยัง เราไว้ตรงกลางนี้นะครับ แล้วตัวเก่าเนี่ย ผมว่าเราเลื่อนดีกว่า อืม อืมฮึ แล้วก็ส่งด่วนผมตัดให้คำมันสั้นลงแล้วกันนะครับ เอาไปไว้ด้านขวา อืม ประมาณนี้ รูปภาพก็หาได้จาก Google นะ อืม อันนี้ตัวอย่าง ย่อสเกลมัน โอเค อ่ะ ดูความเรียบร้อยนะครับ ซูมออกมา ปิดตาไว้ อ่า โอเคครับ เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ Cart Section แล้วก็ตัว Delivery Form หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Checkout นะ Checkout เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการใส่ข้อมูลว่าใครเป็นคนสั่งนะครับ ที่อยู่ที่ไหนเบอร์โทรติดต่อเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ จะเรียกว่า Checkout ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้สอง section แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่าจะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำต่อในคลิปหน้านะครับ ในส่วนของรีวิว แล้วก็แกลเลอรี่ แล้วก็ footer เนาะ